วันนี้เขามีปาร์ตี้ลาบหมูกันนะคะ เนื่องจากมีน้าคนหนึ่งนะได้รางวัลที่ห้า ก็เลย เดี๋ยวจะกินลาบหมู แต่ก็ จะเก็บผักไปด้วยนะคะ บ้านเรามีผักครูอยู่ ผักที่กินกับลาบหมู <laughs> รกนิดนึงนะ นี่อันนี้เคยพามาเก็บไปรอบนึงแล้วนะ เห็นปะ นี่คือผักขลู่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเก็บผักขลู่ไปกินกับลาบหมูกันค่ะ ยอดกำลังสวยเลยอะ ทีแรกเตรียมกรรไกรมานะ แต่ก็ไม่ต้องใช้กรรไกรหรอก เพราะว่ามัน กรอบมาก อันนี้ก็ปลูกง่ายนะ เพราะว่าเอา กิ่งอะไปจิ้มเลย เนี่ยเลือกกิ่ง เลือกกิ่งประมาณอย่างเงี้ยนะคะ เด็ดไปแล้วก็ไปจิ้มต่อได้เลยนะ เขาก็จะขึ้นแล้วล่ะ แล้วเราก็จะมีอะไรนะ มะตูมแขกเนาะ เดี๋ยวเราจะเก็บมะตูมแขกไปให้ด้วย โอเค น่าจะพอแล้วแหละ ได้แล้วนะคะ ผักครู นี่กระถินยอดอ่อนๆนะ เก็บไปด้วยแล้วกัน ก็เข้ากันอยู่นะ เอ้ย มันจะเหนียวๆหน่อย ก็เข้ากันอยู่เด้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหามะตูมแขกต่อ นี่พอได้อยู่เนาะ เมื่อกี้เพิ่งพาแม่ไปหาหมอมา เนื่องจากอากาศเปลี่ยนนะคะ เป็นหวัด ก็เลย ไปฉีดยามาแล้วหนึ่งเข็มแต่เช้าเลยจ้ะ พี่สาวก็มาตามแล้วนะคะ เดี๋ยว ต้องไปเอา ไปกินลาบหมูกับเขาแป๊บหนึ่ง โอเค ได้แล้วค่ะ ผักแก้มลาบหมูเรา ไป อีกหนึ่งอย่างนะ ที่อร่อยมากกับลาบหมูก็คือนี่เลยจ้ะ มะแว้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามะแว้งไปด้วย ดูดิ มะแว้งบ้านเราดกมาก อันนี้ต้องใช้กรรไกรแหละเนาะ เด็ดได้อยู่ เด็ดได้อยู่ เพราะว่าเราถือกล้องไง เดี๋ยวมันจะใช้กรรไกรไม่ได้ ก็จะสั่นๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ ก็จะสั่นๆ เสียงก็จะดังนิดนึง เพราะว่ามันสายแล้ว โอ้ย การจราจรหน้าบ้านนี่แบบว่า สุดยอดค่ะ ฝุ่นเฟินนี่ รถเอาไปล้างมานะจ๊ะ ไม่ถึงวันค่ะ ฝุ่นคือเก่า พอแล้วมั้งเนี่ย พอแหละ นี่ ข้างในนี้ก็พาไปเก็บมาเมื่อกี้เนาะ เพิ่มเติมกับมะแวงนะคะ ไปจ้ะ ไปกินลาบหมูกัน เดินไปนะคะ เพราะว่านุ่น เดินไปบ้านพี่ ไปกินลาบหมูแล้วมาก <laughs>
ประมาณไอ้
เก็บสูตรพ่อครัว
ไอ้พันกว่าบาท ไอ้รถยนต์นะ
อันนี้อะไรน้ำกระเทียมดอง
อืม
ถ้าเป็นคนอื่นเขาจะให้คืนหรือ
อันนี้เหลือกี่บาทเนี่ย ฮะ หลังจากลาบหมูแล้วตังค์ยังเหลืออยู่ป่ะ
ต้องถามว่าเมื่อวานหมดกี่บาท
เออ
ไหน โอ้ย
<laughs> ถูกกูถูกตั้งเยอะ กูไม่อยากคุยป่ะ <laughs> กูถูกตั้งเยอะ
ถูกแค่สองตัวนึง
เฮ้ยอ่ะงั้นงั้นที่เหลือเอาตังค์มา งั้น <laughs> อ๋อ นี่เครื่องลาบคุณแสงอ่ะว่าอร่อยอยู่แล้วล่ะเพราะเครื่องลาบเขาดีไงกุ้ง
ใส่ไปหมดเลยเอาเอาเยอะมาก อร่อยอยู่ละผงชูรสยี่สิบบาทใส่สิบบาทนะ
<laughs> มึงก็ว่าบาปแกละ
โอ้น้ำลายไหลใส่พอดี
<laughs>
น้ำลายไหลแตกกระทั่งเถอะถูกความร้อนกันหมดละ วันนี้ลาบหมู คนถูกรางวัล
ถูกรางวัลที่ห้าแต่กลัวเพื่อนกินเนี่ยบอกถูกสองตัว